วันจันทร์ การเงิน การงาน ความรักสำหรับเรื่องการเงินนะคะ ตอนนี้เป็นอะไรที่เหนื่อยและหนักนะคะ ทั้งตัวเองและคนรอบข้าง แต่ข้อดีของเราคือเรายังจะได้โชคนิดๆหน่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะได้เงินอะไรเข้ามาเรื่อยๆนะคะ การเงินถือว่าเหนื่อยและหนักแต่โชคดีที่ยังมีอะไรเข้ามาให้ เราได้เดินต่อไปได้เรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องการงานเรารู้สึกว่าเราทำงานหนักเหลือเกินนะคะทำเหมือน ทำเหมือนขับสิบล้อแต่เงินได้เหมือนสามล้อนะคะ ก็คืองานกับเงินไม่เสมอกันนะคะ หรือว่าใครอยากลงทุนอะไรตอนนี้หยุดและเบรกก่อนนะลูกนะคะ แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่ ทำอยู่แล้วมีธุรกิจอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถูๆไถๆไปก่อนยังไม่อยากให้เลิกหรือตัดใจนะคะ ยังให้อยากให้สู้ต่อแต่ว่าให้คุมการเงินนิดนึงนะคะ การงานก็ยังไปเรื่อยๆได้ แต่ว่าใครที่ทำงานประจำให้ระวังนะคะ ระวังเรื่องเอกสารผิดพลาด หรือระวังเกิดการเข้าใจผิดจากคนรอบข้างนะคะสำหรับเรื่องความรักนะคะสำหรับเรื่องความรักใครหลายๆคนตอนนี้นะคะ รังเลกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มันถึงเวลาของการเริ่มต้นใหม่และการตัดสินใจ นะคะ ว่าเราจะเลือกแบบไหน เลือกคนไหนและทำอะไร นะคะ แต่สำหรับใครที่ยังโสด นะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาหยิบยื่น ความสัมพันธ์ดีๆให้ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่กลับมายูเทิร์นอีกครั้งนะคะ แต่สำหรับใครมีคู่แล้วก็แนะนำว่าให้อดทนไปก่อนนะคะ ให้อดทนไปก่อนในช่วงนี้ยังไม่อยากให้เลิก เพราะว่าหนึ่งเอาจริงๆตัวคุณก็ยังเลิกไม่ได้ นะคะ แล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องเงินเรื่องพันธะเรื่องลูกหรืออะไรหลายๆอย่างมาเลยทำให้คุณยังก้าวออกมาไม่ได้นะคะ แม่ก็ยังแนะนำว่าสำหรับรักของคนวันจันทร์ให้อดทนไปก่อนนะคะ ใครที่มีคู่อยู่ตอนนี้ แต่สำหรับใครหลายๆคนที่อยากเสริมเรื่องความรัก เสริมทุกอย่างให้มันดีขึ้น ให้มันปังขึ้นแม่แนะนำเลยว่ามาลงปากเจ้าทรัพย์ นะคะ แม่ย้ำเตือนเสมอว่าสวยเก่งไม่สู้เฮงนะคะลูกสำหรับวันจันทร์นะจ๊ะ